สวัสดีครับ ผมนาย Sirawit Saetang ครับ เลขประจำตัวครับหกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองอยู่ Sec หกครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ juggling ball นะครับ โดยขั้นแรกในการฝึกนะครับ เราจะโยนลูกบอลจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มการตบมือเข้ามานะครับ อย่างนี้นะครับ ขั้นที่สองนะครับ เราจะโยนลูกบอลสองลูกขึ้นพร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะโยนขึ้นทีละลูกสลับกันแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ขั้นที่สามนะครับ นำทักษะขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองมารวมกันครับ มือที่ถนัดถือลูกบอลสองลูก มือที่ไม่ถนัดถือลูกบอลหนึ่งลูกครับ โดยโยนทีละลูกสลับกันครับ
เออ
แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ